เคยได้ยินเรื่องโรงแรมผีสิงไหม ที่นี่ก็มีเรื่องเล่า เรื่องของห้อง 203 หลายปีก่อน มีแขกคนหนึ่งเข้าพัก แล้วไม่เคยเช็กเอาต์อีกเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ที่ห้องนะ เขาอยู่ทั่วโรงแรม เสียงกระซิบแว่วมาตามทางเดิน เสียงเปียโนดังเองในห้องโถง บางครั้งก็เห็นเงาแวบๆ ที่ปลายเตียง พนักงานหลายคนเจอประสบการณ์แปลกๆ จนขนหัวลุก หนึ่งในนั้นคือเด็กยกกระเป๋าที่ชื่อต้น คืนหนึ่ง ต้นได้ยินเสียงเรียก ช่วยด้วย ช่วยด้วย มาจากห้อง 203 พอเปิดเข้าไปก็ไม่เจอใคร แต่พอหันหลังจะออกไป เสียงนั้นก็ดังขึ้นข้างหู หาฉันให้เจอสิ ต้นรีบวิ่งหนีออกมาแทบไม่ทัน รุ่งเช้าเขารีบลาออก แต่ก่อนไปเขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง นายหนีฉันไม่พ้นหรอก จนถึงทุกวันนี้ ห้อง 203 ยังคงว่างเปล่า รอคอยแขกคนต่อไปที่อาจจะได้พักกับแขกที่ไม่เคยเช็กเอาต์คนนั้นตลอดกาล